thaithai Mouth to Mouth
มาจ้าไทยไทยมาชิมานะคะ
Mouth to Mouth ครับผม
มาข่าวนี้ของเรานะคะ เรียกว่าเป็นนางเอกลิเกพันล้านก็ว่าได้นะคะสำหรับพี่แอนมิตรชัยนั่นเองค่ะ
อืม
หลังจากที่โด่งดังนะคะโกอินเตอร์ไปถึงบอลลีวูดแล้วนะคะจนกระทั่งที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสข่าวออกมาค่ะพี่แอมค่ะว่าพี่แอนมิตรชัยเนี่ยเอ๊ะมีลูกแล้วแอบซุกลูกเอาไว้
ครับผม ว่ายังไงฮะ โอ
จ้นเจ้าตัวเนี่ยได้มาเปิดตัวนะคะลูกชายสุดหล่อวัย
ครับผม
7 ขวบด้วยจะหล่อเหลาขนาดไหนติดตามในข่าวอันนี้ค่ะ
นี่เลยฮะ แอนมิตรชัยครับนี่เปิดตัวแล้วนะฮะลูกชายแอนมิตรชัยยิ่งโตเนี่ยยิ่งหล่อโอ้
โอ้โห อุ้ยทำไมหล่อจังเลยอ่ะ ดูดิ
หน้า
ขาวจั๊วเลยอ่ะ
เป๊ะเลยนะ
ค่ะ
ครับแอนมิตรชัยเนี่ย
นี่แหละ นี่นะคะโพสต์ลง IG ใช่ไหมจ๊ะนี่แหละเป็นลูกชายวัย
ใช่
7 ขวบชื่อว่าน้องเบสนั่นเองนะคะ โดยระบุข้อความนะคะว่าพาลูกชายมาอัปเดตค่ะ น้องเบสอารยะ
อืม
โอ้โห
ชื่อเพราะด้วยนะ
ใช
ครั่บก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นเอาแม่ยกเนี่ยใจละลายกันไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าน้องเบสเนี่ยยิ่งโตยิ่งหล่อขึ้น
อืม อืม
อีกทั้งผ่านมาเนี่ยแอนมิตรชัยก็ยังบอกด้วยว่าเวลาไปไหนเนี่ยก็ไปด้วยกันเรียกว่าตัวติดกันเลยแหละแม่ลูกคู่นี้นะฮะ
อืมแต่อาจจะไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่คนก็เลยไม่ค่อยเห็นหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ 7 ขวบแล้วค่ะ
อันนี้คือ7 ขวบใช่ไหมเป็นลูกชายนะ
เห็นป้าทรงผมอะไรอย่างงี้คือแบบอุ้ยหล่อเลยอะเดินแบบได้เลยอะตัวจิ๋วอะ
ตาเตอนะ
แม่ ใช
ตานี่คล้ายๆแม่เลย
่ ใช่คุณแม่
ใช่ไหมอยากเห็นแบบมีรูปอื่นไหมมีเท่านี้นะมีรูปเดียวมีรูปเดียว
ค่ะก็นี่แหละ นะ อ๋อเดี๋
ก็ต้องติดตาม
ยวน่าจะทยอยลงอีกเนาะเพราะว่ากระแสแฟนคลับมาแบบตุ้มตามนะคะ
อ๋อ
ติดตามกันผ่านทางอินสตาแกรมของพี่แอนได้เลยนะคะ กับ @mitchai_official เองค่ะ
ครับผม
มาหล่อจริงๆ ภาพนี้ออกมารับรองว่าอีเวนต์ติดต่อแล้วนะ ติดต่อคู่แม่ลูกแล้วเนี่ยงานนี้นะ
อ้าวเหรอ
thaithai Mouth to Mouth.